ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้นะฮะคุณก็อยู่ผมรายการ Vania Game Review โอเคอยู่เกมอ่า The Elder Scrolls V Skyrim นะฮะเช่นเคย part นี้เป็น part ที่ สิบ แล้วนะครับ
I feel.
อืม เสร็จแล้วเราลงไปตรงนี้ จาก part ที่แล้วนะครับ
Now then,
อืม
I assume you know about...
กูคิดว่ามึงคงจะรู้ นะ
Oh, yes, Dragonborn, indeed, yes.
ใช่ Dragonbone ใช่
Well, this changes everything, of course.
อืมนี่มันจะเปลี่ยนทุกอย่างนะ ใช่
There's no time to lose.
ไม่มีเวลาให้เสียแล้ว
We must locate. Let me show you.
เราต้องตามหา
I know I had it here somewhere.
อ่า ให้กู แสดงให้ดูดีกว่า
Esbern, what?
กูรู้ว่ากูต้องตามหาอะไร เรารู้ อุ้ย กูรู้ว่าเราต้องตามหาอะไร
Me,
ให้กู
just a moment.
เวลากูสักแป๊บหนึ่งนะ อืม
Ah, here it is.
นี่ไง
Come, let me.
มานี่
You see, right here,
เห็นนี่ไหม Sky Haven Temple
Skyhaven Temple. Constructed around one of the main Akaviri military camps in the Reach during their conquest of Skyrim.
Do you know what he's talking about?
รู้ไหมว่าเขาพูดถึงอะไรอยู่
Shh!
หยุดเงียบก่อน
This is where they built Alduin's Wall,
นี่คือ ที่ที่เขาสร้าง Alduin's Wall และ
set down in stone all their accumulated dragon lore.
สลักลงไปในหิน
A hedge against the forgetfulness of centuries.
ตำนานของมังกร ตำนานของมังกรนะครับ
A wise and foresighted policy, in the event. Despite the far-reaching fame of Alduin's Wall at the time, one of the wonders of the ancient world, its location was lost.
อืม มัน location เสือกตามถึงหายไป
Esbern, what are you getting at?
มัน Sky Haven Temple เนี่ย
You mean,
มึง หมายถึง
you don't mean to say you haven't heard of Alduin's Wall?
มึงไม่เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ Sky Haven Temple เหรอ
Either of you?
มึง ทั้งสองคนเลย
Let's pretend we haven't.
อืม ขอ
What's Alduin's Wall, and what does it have to do with stopping the dragon?
ทำความเข้าใจก่อน นะ Alduin Wall คืออะไร แล้วเราต้องทำอะไรกับมัน มันช่วยเราได้เหรอ
Alduin's Wall
Alduin Wall
is where the ancient blades recorded all they knew of Alduin's
คือที่ที่ Ancient Blade บันทึกการมาของ Alduin
return.
เอาไว้
Part history, part prophecy. Its location had been lost,
เป็น เอ่อเศษส่วนของประวัติศาสตร์และคำทำนาย
but I found it again. Not lost,
แต่กูตามหามันเจอแล้ว
just forgotten.
มันไม่ได้หายไปหรอกนะ เพียงแค่
The Blade's archives held so many secrets.
ถูกลืมเฉยๆ
I was only able to save a few scraps.
The Blade นั้นเก็บความลับไว้มาก และกูก็รู้มาแค่สองสามอย่างเอง อือ ฮึ
So you think that Alduin's Wall will tell us how to defeat Alduin?
มึงคิดว่า Alduin Wall จะช่วยพวกเรา จะบอกพวกเราเกี่ยวกับการเอาชนะ
Well, yes, but
Alduin กันเหรอ
no guarantee.
อืม ใช่ แต่ก็ยังไม่การันตีหรอกนะ
Skyhaven Temple.
Sky Haven ใช่ไหม ล่ะ
I knew you'd have something for us, Esbern.
กูรู้แล้วว่ามึงมี
I know the area of the Reach that Esbern's talking about, near what's now known as Karthspire, in the Karth River Canyon.
ว่ามีอะไรดีๆ สำหรับเรา
We can meet you there or all travel together.
จะไปเอ่อ
Your call.
จะไปเจอกันที่นั่น หรือจะไปกับกู ให้มึงเลือกเองได้ อือฮึ I will meet you there นี่ดีกว่า
Your call. Might be safer to travel separately.
อืม ตามใจ
Attract less attention that way.
อืม ฮึ
Don't worry, I'll get Esbern there in one piece.
มันบอกว่า ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกูจะไปพา Esbern ไปเองนะครับ
We'll wait for you near Karthspire.
เดี๋ยวเจอกันที่นะชื่ออะไรวะ Karthspire เดี๋ยวเจอกันที่ Karthspire อ้าวเฮียมึง get out the way please อืม น้ำโคก กินน้ำโคก เพราะว่าเดี๋ยวแม่งคอแห้ง แคสเกมแล้วมันแบบพูดเยอะแล้วมันเหนื่อยๆนะครับ โอ้ย ความจริงก็อยากจะเปลี่ยนโปรแกรมอัดเหมือนกันนะ ให้ไปใช้อย่างอื่นแบบที่ ไปดูบางคนเขาแนะนำมาไง แต่ ใช่เหมือนเหมือนจะอันนี้จะใช้ง่ายสุดแล้วนะครับ หรือว่ามันหายากไม่รู้ ผมก็อยากจะซื้อของแท้อยู่หรอกไอ้โปรแกรมอัดโปรแกรมอื่นเนี่ย บางคนก็บอกว่าโปรแกรมนู้นดี โปรแกรมนั้นดี โปรแกรมนั้นเสีย เอฟ พี เอส น้อยเดียว โปรแกรมนั้น แบบโอ้โหสุดยอด แต่ว่าสำหรับผมแล้วตอนนี้ก็ขอใช้โปรแกรมนี้ไปแก้ขัดก่อนแล้วกัน อันนี้ เอ็น พี ซี มันเดินเองนะครับ เดี๋ยวดูดิมันจะไปทางไหน ลองประตูหลังเหรอวะ กูถามหน่อยแค่ประตูหลังมึงนี่ไปไหนได้วะเนี่ย โอ้โห เหมือนจะช่วยเนาะ นี่ไงครับที่เราต้องไป งั้นเราจะมาที่นี่ นอตมีความสามารถ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการต้านเวทหนาว เวทน้ำแข็งใช่ไหม พวกเขาสามารถใช้ท่า Battle Cry ใส่ กลุ่มศัตรู ทำให้กลุ่มศัตรูล้มลง <coughs> ในเวลาอันสั้น อื้อหือแม่งดาบมึงใหญ่ใหญ่ โอเค เรา fast travel ตรงนี้แล้ว เราก็จะเจอกับ อุ้ย มันคือ หึ เดี๋ยวนะ เสียงมันกับ อ๋อ มัน landing เดลฟีนบอกว่าจะมารอเราที่นี่ หายหัวไปไหนเนี่ย หายหัวไปไหน พวกมึง ไอ้พวก Esbern หายไปไหนวะ มึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ย กูฆ่าคนนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้พวกนี้คือศัตรูเราหมดเลยนะครับ มา ลายแรก เหลือลายแรกเรียบร้อยครับ เสียโฉมแน่ๆ ลายสองยืนอยู่ อื้อหือ ถ่าย เอ็ม วี เจอเป็นไงล่ะมึง มึงยืนถ่าย เอ็ม วี เหรอ โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเกือบโดนลูกไฟจุก เออ อย่างง้าง ไม่ดี โอ้ย อันนี้กูโดนว่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเบิร์นเวท เวทไฟ โว้ย จะตาย เห็ดแม่ง หมด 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 คือกูใส่ไปหมด แม่งทุกอย่างจริง มึงอีกคน เสือกดีนัก ตะกี้เลือดกูเหลือหนึ่ง วัน เอช พี ไอสัตว์เอ้ย ตะกี้กูโดนหาเหวเลือกนะวะ เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้แม่งเกือบตายแล้วโอ้ โอเค มังกรช่วยจัดการให้กูที ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย เยอะไปครับ Esbern ก็หายกันไป หายไปไหนกันหมดไม่รู้ ความจริงเราไม่ต้องจัดการตรงนี้ก็ได้นะ เราแค่เดินเข้าไปเลยก็ได้ โอ้เชี่ยแม่งเสียงมึงนี่ไกลมากโอ้นี่มีหน้าแหละมันถึงใกล้ไอ้เหี้ยแม่งเล็งกูนี่หว่าชิบหายธนูมีไหมไม่มีไม่มีก็ต้อง maximum drive ใส่นะเฮ้ยชิบหายแล้ว stamina ไม่มีนี่หว่าโอ้ย maximum drive อยู่ไหนอยู่ไหนลองทำ damage ใส่มันก่อนถ้า damage มากพอ maximum drive จั่วโอ้โหยโอ้ยไอ้เหี้ยแทบไม่สกสกิดมันเลย stamina เสือกหมดอีกเฮ้ยเสียงเดียวฟรีนี่หว่าไหนวะมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยมาช่วยกูก่อนเร็ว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 บัตรดากอนจะฆ่ากูแล้วตรงนี้ไม่ปลอดภัยแน่เข้าไปข้างในดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างในมันสบายกว่าเยอะเลยแต่ Esbern เขามันจะเข้ามาได้ป่าวะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลงมาก่อนข้างในมันก็มีพวกต้อนรับกูอยู่โอ้ยโอ้ยกระตุกไประยะหนึ่งโอ้ย shit นี่มันเวทเวทนี่วะโอ้โหจุกอะไรมึงโอ้ยอะไรไอสัตว์แม่ง burn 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 ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้โห
This is not good.
นี่ not good ใจ not good จริงด้วยอย่าฆ่ากูนะโอ้ damn it โอ้โหตะกี้มีความรู้สึกเหมือนว่า Esbern ฆ่ากูตายหรือกูคิดไปเองอ๋อมึงนี่เองเมื่อกี้
Oh, it wasn't my imagination.
ฝีมือมึงเองมึงก็อีกคนมึงก็อีกคนไอ้ไอ้สัตว์เวทเหรอมึงเวทเลยไอ้เหี้ย กูเกลียดเวทไอ้เหี้ยแม่งระยะไกลเออทำงี้แต่แรกวะมีซีพวกนี้มาแทงง่ายกว่าเยอะเลยแถวนี้มีเหี้ยอะไรกูรู้บ้างเย่มาทางนี้นะครับทางหลังมาเกมมันจะเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับสุดๆอะ
Shame it had come.
level up ได้อย่างอย่าง
This looks promising.
Yes, definitely early Akaviri stonework here.
อืม
We've got to get this bridge down.
มึงต้องเอาสะพานลงมา
These pillars must have something to do with it.
ตราสัญลักษณ์นี่อาจจะทำอะไรได้ใช่
Yes, these are Akaviri symbols.
นี่คือตราของอาคา เวลิ
Let us see.
มาดูกันนะ
Have the symbol for king,
นี่เป็นสัญลักษณ์ของ
warrior,
สัญลักษณ์ของราชาและ
and of course the symbol for Dragonborn.
นักรบ
That's the one that appears to have a sort of arrow shape pointing downward at the bottom.
และ ก็สัญลักษณ์ ของดราก้อนโบน แต่ อืม ไอ้นี่นะครับ สักดราก้อนโบนนี่คืออันนี้ป่ะ เป็นรูปคล้ายๆอะไรหัวมังกรเลยวะ สำหรับมังอาชา สำหรับนักรบ กูต้องเป็นดราก้อนโบน
Yes, that's it. The symbol on the pillar on the left.
นั่นแหละ ผันสัญลักษณ์ไปทางซ้าย แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ
Whatever you did, you...
ไม่ว่ามัน ไม่ว่ามันจะทำอะไรมันได้ผล
Let's see if the old blades left any
มาดูสิว่า ได้ The Blade ยุคเก่าทิ้งอะไรไว้แล้วเหรอ ตรงนี้นะครับอันตรายนะครับ เราต้องดูสัญลักษณ์ที่พื้นให้ดี ก้าวผิดทีโดนเบิร์นไปหาต้มนะครับ เจ็บ ตรงนี้ง่ายๆ คือเดินตามสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ <coughs> เรียบร้อย activate chain และกับดักก็ถูกปลด สะพานก็ถูกเปิด ไม่ต้องรอ เอ็น พี ซี กันเลยทีเดียวงานนี้ ดีนะมันมีใยแมงมุม แต่ไม่มีแมงมุม ถ้ามีแมงมุมนี่กูตกใจตายหายเนี่ย เย่ โอ้ ตรงนี้ลื่นว่ะ เร็ว เอ็น พี ซี เร็ว ไอ้เหี้ย กูรอแล้ว ต้องรอ Esbern มันมาคุยก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าไปได้ นี่ เดินมาแล้ว
Wonder,
อืม
remarkably well preserved.
Wonderful. อ่ะ เสียงเหมือนกับ
Here's the blood seal,
ใครเหยียบเหี้ยอะไรวะตะกี้
another of the lost Akaviri arts,
นี่คือ บัตรซีล
no doubt triggered by, well,
อืม
blood.
ไม่ต้องคำไม่ต้องถามแล้วว่ามันต้องใช้เลือดในการเปิด
Your blood, Dragonborn.
เลือดของมึงดราก้อนโบน
Esbern's probably right.
Look here. You see how the ancient blades
ดูนี่
Try using your blood on the carved seal on the floor.
relocated me with Cyrodiil?
นี่เป็นซากของ The Blade ที่ The Blade เคลื่อนย้ายมาจากซิโรเดล ฮะ ไหนวะ ซากพวกนี้เหรอ
This whole place appears to be a shrine to Reman. He ended the Akaviri invasion under mysterious circumstances, you recall.
If you need help drawing some blood, let me know.
อืม งั้นกูเฉือนมือตัวเอง กูเอามีดมาจากไหนวะ จุช
It's
อืม
Look, it's coming to life.
โอ้ มันเหมือนกับมีชีวิตเลย
You did it!
มึงทำได้
Here's the entrance.
นั่นไงทางเข้า
After you, Dragonborn.
ให้มึงเข้าก่อนนะกัน โบน
You should have the honor of being the first to step
มึงน่าจะได้รับเกียรติให้เป็นคนที่ก้าวก้าวแรกเข้าไปที่
There's no telling what I might find inside.
เอ่อ Sky Heaven Temple โอเค กูก้าวมาแล้ว มึงตามนะ กูเปิดมึงตาม รู้สึกว่าสัญลักษณ์ดราก้อนโบนนี่จะมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง อืมฮึ กูมีคบเพลิงกับเขาไหมเนี่ย ดูสิ เก็บมาบ้างเปล่า น่าจะเก็บมานี่เนาะ กูน่าจะเก็บมานี่ เก็บมาไหม เออ <laughs> ถามว่ากูเก็บมาไหม เออ
Fascinating. Original Akaviri bas-reliefs, almost entirely intact.
โอ้ใครโต๊ะประชุมเลยตรงนี้ ยังไม่ได้สำรวจหมดเลยเนี่ยที่เนี่ย เคยผ่านมาบ้าง ตอนเล่นคราวรอบก่อนรอบก่อน แต่ก็ไม่ ไม่ได้สำรวจอะไรมาก มืดๆอย่างนี้ นี่พี่แกมี โอ้โห อะไรวะ Blade Shield โอ้โห ชุดเกราะ The Blade เก็บไว้ให้กูสักดีเยี่ยม เอามา <laughs> เอามา แต่กูไม่ใช้หรอก
It's up ahead.
ไหนว่า เอ็น พี ซี อยู่ไหนวะ เดลฟีนพวกนี้มันเดินช้าช้า แป๊บนึง ขอลองใส่ พวก The Blade Set ดิ ตึงตึงตึง ไอ้เหี้ย แล้วมึงกูจะเอาผ้าคลุมมาทำไมเราออก ชุดเกราะมาเลยมึง เอาหมวกออกดิ หมวก หมวกแม่งบังเอฟเฟกต์ผมออกมาเลยเดี๋ยวดูดิ เหมือนจะเป็นบั๊กอยู่นะครับ โอเค เอามา อืม กูดูยังไงยังไงแม่งก็ ไม่เข้ากันหน้ากูเลย เอาชุดเดิมมาดีแล้ว No coat บูท โกรบ แล้วก็เสื้อโค้ท ไหนวะ นี่ไง นี่ เรียบร้อย
Shows balls, here it is.
โอ้ให้ตายเหอะมันอยู่นี่
Alduin's Wall, so well preserved.
เอาดินวอ
Huh? I've never seen a finer example of early Second Akaviri sculptural relief.
เมื่อที่เดา กันไว้ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เหมือนกับอาคาเวรีนั้นกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง
Esbern,
อิสเบิร์น
we need information, not a lecture on art history.
เออ
Yes, yes, let us
มันบ่นนะครับ อิสเบิร์นเราต้องการข้อมูลไม่ใช่มาเรียนประวัติศาสตร์ ไออิสเบิร์นนี่แม่งก็ขี้บ่นเนอะ ทำไมไม่รู้รู้สึกว่า สมุไรกูมันขนาดเล็กลงไปแปลกๆ เอ๊ะหรือกูคิดไปเองวะ ถ้าจะจริงเว้ย เฮ้ย จริงดิ
Look, here is Alduin.
ดู นี่คือ กำแพงอัลดูอิน
This wall goes back to the beginning of time, when Alduin and the Dragon Council ruled the Skyrim.
นี่มัน เอ่อ บอกตั้งแต่ เริ่มขึ้นเรื่องเริ่มเรื่อง เอ้ย เริ่มเรื่องเลย
Here,
นี่
the humans rebelled against their dragon overlord,
นี่คือกลุ่มกบฏมนุษย์ที่
Legendary Dragon War.
พยายามจะต่อต้านดราก้อนโอเวอร์ลอร์ด
Alduin's defeat is a centerpiece of the wall.
อัลดู อิน ถูก <coughs> ถูก เอาชนะ
Here is falling from the sky, the Nord
นี่เขาตกมาจากโอ้โห
masters of voice,
ตกมาจากฟากฟ้า
arrayed against
So does it show how they defeated him?
อืมมันบอกหรือเปล่าว่าจะเอาชนะเขายังไง
Isn't that
Patience, my dear.
รอก่อนที่รัก
The Akaviri were not a straightforward people. Everything is couched in allegory, mythic symbolism. Yes, yes. This here, coming from the mouths of the Nord heroes, this is the Akaviri symbol for shout.
ใช่ใช่นี่ไงดูสิ เห็นไหมออกมาจาก ปากของชาวน้อยพวกนี้นั่นหมายถึงเช้าแต่ไม่มีทางรู้เลยว่าเช้านั่นคือเช้าอะไร
But there's no way to know what shout it meant.
You mean they used a shout to defeat Alduin?
อืม มึงหมายถึงว่าเราต้องใช้เช้าในการ
You're sure?
เอ่อเอาเอาชนะ Alduin เหรอ อืมใช่
Oh, yes. Presumably something rather specific about dragons, or even Alduin himself.
มีบางอย่างที่ต่อ ต้านมังกรได้แม้แต่ทั้ง
This is where they recorded all they knew
อาดูอินก็ตาม
of Alduin and his return.
จำไว้นะนี่เป็นที่ที่ เขาบันทึก
So we're looking for a shout then.
ทุกอย่างเกี่ยวกับอาดูอินที่เขารู้และการกลับมาของ
Damn it.
เขา
Have you ever heard of such a thing?
การกลับมา ของอาดูอินใช่ไหม
A shout that can knock a dragon out of the sky?
รู้ไหมเช้าที่สามารถเอามังกรลงมาจากฟากฟ้าได้ no เกเบียไหม no
You're probably right.
มึงอาจจะพูดถูก
I was hoping to avoid having to involve them in this, but it seems we have no choice.
แต่ก็ไม่ อยากเข้าไปเจอหน้าเท่าไหร่เลยแต่รู้สึกว่าจะไม่มีทางเลือกฮะไอ้พวกเดอะเบลดกับไอ้เกเบียมันไม่ถูกกันนะครับไม่รู้เป็นไร จะไปถามเอ็กเนี่ยฮะไอ้ไอ้แอนเกียแอนเกีย
Right. Good thing they've already let you into their little cult. Not likely they'd help Esbern or me if we came calling. We'll look around Skyhaven Temple and see what else the Blades might have left for us.
เดี๋ยวจะไปดูรอบๆ Skyhaven Temple ถ้า หากเราเจออะไรที่ The Blade ยุคเก่าทิ้งไว้ให้
It's a better hideout than I could have hoped for.
เรา
Talos guard you.
ทารอสปกป้องมึง
Look here, in the third panel.
ดูสิ
The prophecy which brought the Akaviri to Tamriel in the first place, in search of the Dragonborn.
นี่ใน ไอตอนที่สาม ด้วย อาคาวิลิ
Here are the Akaviri, the Blades. You see them looking for Dragonborn.
อาคาวิลินี่คือ The Blade เหรอวะ The Blade ตามหา Dragonborn
And now they kneel, their ancient mission fulfilled, as the last Dragonborn contends with Alduin at the end of time. Are you paying attention, Delphine?
สนใจอยู่ไป เดี๋ยวเดลฟิน
You might learn something of our own history.
เราอาจจะ <coughs> รู้บางอย่างเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเรา ก็ได้นะ
I know the prophecy by heart.
อืมกูรู้ถึง
Once all Blades knew it.
คำทำนาย
When misrule takes its place at the eight corners of the world.
มึงอ่านแล้วมึง เนี่ย ขอดูนี่นี่อาดูอินเนี่ยมันเนี่ย
When the brass tower walks and time is reshaped, and the thrice-blessed fail and the red tower trembles,
ช่างมันปล่อย มันบ่นไป โอ้นี่คือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Dragonborn ruler loses his throne,
อย่าบอกนะว่า หนึ่งถึงห้านี่เป็นการกลับมาของอาดูอินภาคหนึ่งนะภาคอารีนา
and the white. When the snow tower lies silent,
งงๆไหมเพราะนี่ เป็นเครื่องหมายของภาคสี่ โอบิเวียน
kingless, leaderless,
โอบิเวียน
the World Eater wakes,
เอ่อ
and the wheel turns upon the last Dragonborn.
เอ่อดูขอดูหน่อยก็แล้ว กันเอ่อ เมื่อ The World Eater กลับมาพร้อมกับเอ่อ Last Dragonborn นี่คือของกูใช่ ไหมดารัส
Well, I
The Last Dragonborn อันนี้ คือโกเลมในภาคสามเปล่าวะเนี่ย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 
the Blades.
เนี่ย
Yes, yes, that's an excellent idea.
สาม สี
He knows the most treasure
่ ห้า
discovery.
ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวดิ แม่งเหมือนจะจับใจความอะไรบางอย่างได้เกี่ยวกับซีรีส์ The Elder Scrolls
Did you say something?
มึงพูดอะไรหรือเปล่า สักอย่างโว้ย ตอนนี้กูมีความรู้สึกว่าดาบกูเล็กลง ไม่รู้จริงเปล่า อาจจะจริงก็ได้ แป๊บหนึ่งขอดูสเกลตัวละครแป๊บ เฮ้ย เออโอเค ทำไมหน้ามึงมันมืดๆงี้วะ แสงไม่ได้เปิดหรือไง ก็หนึ่งจุดหนึ่งหมดนี่หว่า นี่ แล้วมันก็เหมือนจะกลับมาเล็กเหมือนเดิม โอ้ ช่างหัวมัน นี่เลยจำได้เลยตัวโกเลมภาคสามประตูภาคสี่แล้วก็นี่เอาดินภาคห้าเหมือนจะเรียงกันนะครับตั้งแต่ภาคหนึ่งแต่ภาคหนึ่งนี่อะไรไม่รู้ไม่ ไม่ทันเล่นอ่ะ <laughs> จริงๆนะถึงตอนนี้ภาคหนึ่งมันจะเปิดให้โหลดฟรีก็เถอะแต่ก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ดีเพราะว่าภาพนี่มันโอ้โหสุดๆเล่นยากด้วย อืม โอเคงั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้จบ part เพียงนี้เดี๋ยว <coughs> เอ่อ ภารกิจหน้า part หน้าจะไปกันที่ภารกิจ Throat of the World จุดที่สูงที่สุดของโลกนะครับอือฮึโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ